ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้จะตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะของพ่อโพธิ์ชัยฝากแฟนช่องงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายนะพ่อเนาะเลขใหญ่เนาะ พอเฮาเน้นหนักให้สองหานะคะสองห้าห้าสองตัวนี้กระโดด เป็นหนึ่งหาหาหนึ่งเนาะพ่อโอ้ยสวยคักสวยแน่ เน้นให้เจ็ดศูนย์ก็ไปออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะพ่อ จัดให้เลขสามตัวเจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ไปออกเจ็ดศูนย์ศูนย์โอ้ยเลขพ่อเฮาสวยคักสวยแน่ โดดหน้าโดดหลังใกล้คักเนาะพ่อมาตรงๆในแม่เนาะพ่อเนาะเป็นไงพ่องวดนี้ตามในโค้งตอนท้ายๆเลยได้งวดนี้ ฝัน
ไทยบ่ไทยบ่
ไทยรัฐบาลไทยเป็นไงฝันดีไหมงวดนี้
ปากดีอยู่ครับ
ค่ะ ปกติแล้วเลขออกปุ๊บพอเฮาจะเฮ็ดปรับแต่ว่าแอดมินถ่าตอนท้ายๆเพื่อความฝันพอเฮานะพ่อเนาะ เพื่อจะฟันธงเลยนะคะสำหรับ
ครับ
สูตรพ่อโพธิ์ชัยเฮานุ่มชมงวดที่เป็นของงวดวันที่สิบหกกุมภานะคะ ขอให้มาจ
ครับ
ังๆนะพ่อสำหรับ หวยรัฐบาลไทยเฮาอ้าวจัดชุดเต็มคือเก่าเป็นบ่พ่องวดนี้
ครับ
ค่ะได้ตัวไหนมั้งคะคุณพ่องวดนี้
ใช่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสี่
เดี๋ยวนะพอเฮาสิคัดให้เลยนะผู้ชม งวดนี้คัดชุดเต็มมีหนึ่งสี่นะคะ
ครับ ครับ ศูนย์ห้า
แล้วก็มีศูนย์ห้าค่ะพ่อ
สี่เจ็ด
แล้วก็มีสี่เจ็ดค่ะพ่อ
สองห้า
แล้วก็มีสองห้าค่ะพ่อ
แปดสอง
แล้วก็มีแปดสองค่ะ
ห้าแปด
แล้วก็มีห้าแปดค่ะพ่อ
ห้าสาม
แล้วก็มีห้าสามค่ะ
หกสอง
อีกชุดหนึ่งคือหกสองนะพ่อเนาะ อ่าเบิดไป
ห้าสองเอาหรอบ่ห้าสอง
เอาห้าสองมีแล้วตอนนี้ได้แปดชุดแปดหางค่ะพ่อ
ครับ
เลขสามตัวมีป่พ่อ
ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็
หนึ่งจ้า
แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะพ่อ
ครับ
โอ้
เลขสามตัว
ค่ะ
สองห้าแปด
เลขสามตัวมีสอง ห้าแปดค่ะ
สี่ หนึ่งเจ็ด
แล้วก็มีสี่หนึ่งเจ็ดค่ะพ่อ
ครับสามตัว ครับหมดแล้วครับ
โอ้ค่ะพ่อโอ้งวดนี้เน้นไปที่เลขสองตัวหลายกว่านะพ่อเนาะ เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะคะงวดนี้
ครับ
รัฐบาลไทยพ่อเฮาคัดให้ เลขสองตัวเก้าชุดเก้าหางเลยเนาะค่ะเพิ่นฟันไปที่เลขสองตัวเนาะค่ะมั่นใจเลขสองตัวงวดนี้ มีหนึ่งสี่
ครับ
ศูนย์ห้า สี่เจ็ด สองห้า แปดสอง ห้าแปด ห้าสามหกสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งถูกต้องป่ะพ่อ
ครับถูกต้อง
เลขสามตัวคือสองห้าแปดกับสี่หนึ่งเจ็ดนะคะเอาเน้นหนักในพ่อเน้นตัวใดงวดนี้
เน้นเน้นเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสี่
ฟันไปที่หนึ่งสี่ค่ะพ่อ
ห้าสอง
แล้วก็มีสองห้าค่ะพ่อ
ห้าแปด
แล้วก็มีห้าแปดค่ะ
ห้าสาม
แล้วก็อีก ชุดคือหาสามนะคะ
ตัวตัวเน้นนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ดอกจันหลายๆมีบอหรือสี่โตเลยดอกจันหลาย
ได้หลายนี่ หนึ่งสี่ครับ
โอ้พ่อฟันไปที่หนึ่งสี่นะพ่อเนาะ
ครับ
มักแห้งเนาะค่ะ
ครับ
อืมเลขสามตัวมักซ้ำกันไหมพ่อบ่พ่อเลขสามตัวสองห้าแปด
ครับ เออเลขสามตัวนี่ โอ้หกหกสามห้าเอาละบ่
อ๋อมีอีกชุดหนึ่งคือหกสามห้าบ่พ่อ
โตโตโตพ่อเน้นนะหกสามห้า
อ๋ออีกชุดหนึ่งคือหกสามห้าเนาะค่ะเดี๋ยวนะหก สามห้าเนาะค่ะ
ครับ
โอเคแสดง
กับ กับกับ ตัวตัวเน้นอีกตัวหนึ่งดอกจันคือศูนย์ห้า
อ๋อค่ะพ่อเดี๋ยวนะ
ครับ
เลขสามตัวพ่อเขาเน้นให้ชุดเดียวคือหกสามห้านะคะวงกลมดอกจันเลยนะคะ แล้วก็เลขสองตัวเน้นอีกชุดหนึ่งคือศูนย์ห้าถูกต้องบ่พ่อ อ่า
ครับ
แล้วก็ดอกจันไว้นำนะคะ
พ่อมัก กับหนึ่งสี่นี่พ่อมักแห้งครับ
โอ้ค่ะแสดงว่าอีพ่อเฮาจัดลอตเตอรี่ไว้แล้วมันบ่นี่ พ่อ
จัดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวสิส่งเพิ่งศูนย์ห้าเนี่ย
<laughs> ค่ะพ่อเฮาป
ลอตเตอรี่หาใบพ่อ
ป ปก
หนึ่งนะ
ค่ะปกติพ่อเฮาจัดเพิ่นบ่จัดหน่อยจักเทื่อเนาะดอกพ่อเนาะเล่นชุดใหญ่ตลอดเนาะค่ะหนึ่งสี่กับศูนย์ห้านี่พ่อเฮามักหลาย
ครับ หาใบละ
ค่ะแสดงว่าจัดจัดลอตเตอรี่ไว้หลายคือหนึ่งสี่กับศูนย์ห้าเนาะพ่อเนาะสองชุดนี่เนาะ
ครับ
อ่าเป็นจังไดพ่อ ได้ข่าวว่า
ครับเลขเลขเลข จ้า
ได้ข่าวว่าตั้งแต่เฮ็ดตัวเลขมาตั้งแต่ต่องวดที่ฝันดีครับฝันว่าจังไดแน่พ่อเว้าให้แฟนช่องฟังตู้
ฝันว่าโอ้ยเมื่อคืนนี่พาคน พาไปกินอาหารอีกละ
โอ้ค่ะพ่อ
ครับ
อืมเด็กพากันไปไปกินข้าวกินน้ำอีกแล้วไปซุ่มอีกแล้ว
ครับ มีคนพาไปเลี้ยงโอ้จากงานหยังแน่เนาะ
ค่ะ
ส่วนมากที่ได้ไปงานตลอดนะช่วงนี้
โอ้ห่วยบ่แม่นสิมานอีกแล้วบ่เนาะพ่อเฮา
ครับ
<laughs> ค่ะส่วนมากถ้าบ่บ่บ่ถือกันเลขกันชุดที่เฮาเล่นกันพอเฮาจะเลขซื้อลอตเตอรี่เนาะพ่อเนาะ เลขท้ายสองตัวสามตัวเนาะที่พ่อเฮาส่งมาให้เนาะค่ะเอางวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มาคือเก่าเนาะค่ะขอให้พ่อเฮาได้โชคได้หมานแล้วก็ให้แฟนช่องได้โชคได้หมานคือเก่าค่ะพ่อขอบคุณพ่อเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ นอก
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮา เป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดนี้เป็นของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดท่านผู้ชม พอเฮาคุย นอกจออีกรอบหนึ่งนะคะพอเฮาบอกว่าถ้าเลขสามตัวชุดที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เพิ่นมักเลขห้าห้าศูนย์นำชมเบิ่นหน้านะคะ เพิ่นบอกว่าแนวโน้มที่สิเป็นไปได้จะมาบนหลายกว่าล่างนะคะพอเฮาฟันให้แบบนี้นำชม มักชอบพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มักชุดใดจังพิจารณาชุดนั้นนำชมไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะ พอผู้ใช้เฮาส่วนมากเพิ่นกะ จะได้นำเลขลอตเตอรี่นำชมอาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือว่าสามตัวนะคะ เลขหนาพอเฮากะเขานำชมเพิ่นส่งมาให้เบิ่งหลายต่อหลายงวดแล้วเนาะค่ะอ่างวดนี้ กะเพิ่งบารมีของพอเฮานำชม เพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกนะคะ ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน จงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานึ่งปังปัง กันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ